사도 베드로는 일찍이 말씀하시기를
อัคร ทูตเปโตรกล่าวว่า ความรอด ของจิตวิญญาณเป็นผลแห่งความ
믿음의 결국은 영혼의 구원이다 그랬습니다.
เชื่อ พูดอีกอย่าง หนึ่งคือถ้าท่านไม่สามารถรับความรอดหรือไม่
믿어서 구원 얻지 못하고 천국 가지 못한다면 그 믿음이 무슨 소용이 있겠느냐라는 말씀입니다.
สามารถเข้าไปสู่แผ่นดินสวรรค์ได้ความเชื่อของท่านจะมีประโยชน์ อะไรลอง
하나님 믿고
จินตนาการดูว่าท่านจะต้องไปสู่นรกหลังจากที่เชื่อในพระเจ้ามีโชคร้ายใดจะร้ายแรงกว่านั้นอีกครับ
지옥 간다고 생각해 보십시오. 이보다 더 큰 불행이 어디 있습니까? 오늘날 하나님을
ทุก วันนี้มีจิตวิญญาณ
올바르게 알지 못하고
มากมายที่ไม่รู้จัก
제대로 믿지 못하고 진리를 보는 눈이 없고
พระเจ้าและไม่เชื่อในพระเจ้าอย่างถูก ต้องพวกเขาไม่มีดวงตาที่จะมองเห็น
하나님 보는 눈이 없어서
สัจธรรมหรือ
믿는다고는 하나
พระเจ้า
지옥으로 가는 많은 영혼들이 있음을
ด้วยเหตุ นี้แม้พวกเขากล่าวว่า ตนมีความเชื่อแต่พวก
이미 초림 당시에 예수님께서는 이 같은
เขาก็จะต้องไปสู่นรก พระเยซูทรง
교훈 속에서 예언을 주셨습니다.
พยากรณ์ถึงเรื่องนี้เมื่อทรงเสด็จมาเป็นครั้ง แรกตรัสว่าถ้าคนตาบอดนำทางคนตาบอดทั้งสองจะตกลงไปในบ่อ
소경이 소경을 인도하니 둘 다 구덩이에 빠지는 것이 마땅치 않을 것입니다. 자, 그렇다면
ดังนั้น
이 소경된 인도자들에 대해서
ขอให้เรามาค้นหา เกี่ยวกับบรรดาผู้นำที่เป็นคนตาบอดเหล่านี้
마태복음 23장
ในมัทธิวบทที่ 23 ข้อที่
13절의 말씀
13 ด้วยกันครับ
살펴보도록 하겠습니다. 화 있을진저 외식하는 서기관들과 바리새인들이여,
วิบัติแก่เจ้าพวกธรรมาจารย์ และพวกฟาริสี คนหน้าซื่อใจ
너희는 천국문을 사람들 앞에서 닫고
คดเพราะพวก เจ้าปิดประตูแผ่นดินสวรรค์ ไว้จากมนุษย์พวกเจ้าเองก็ไม่เข้าไป
너희도 들어가지 않고 들어가려고 하는 자도
และ เมื่อคนอื่นจะเข้าไป
들어가지 못하게 하는도다.
พวกเจ้าก็ขัดขวางไว้
여기에 지금 보니까 천국문을
ดังที่เราเห็นในที่ นี้
아예 숫제 닫아버렸습니다.
พวกเขาปิดประตูแผ่นดินสวรรค์ไว้ จากทุกคน
들어가려고 하는 자도 못 들어가게 막고 해방하고
พระเยซูตรัสว่า พวกเจ้าเองก็ไม่ เข้าไป
자신도 들어가지 않는다 그랬습니다.
และเมื่อ คนอื่นจะเข้าไป พวกเจ้าก็ขัดขวางไว้
이런 무리가
คนเหล่านี้จะปรากฏอย่างแน่นอน
반드시 나옵니다. 이건 종교 지도자들에게 대한 얘기입니다.
นี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้นำศาสนาทั้งหลายครับ
하나님의 말씀을 가르치는데
พวกเขาไม่ได้พยายามสอนพระวจนะของพระเจ้า
노력하려고 하지 아니하고
ผู้เลี้ยงแกะไม่ได้ทำพันธกิจ
목자들이
ของพวกเขาเลยครับ
목자의 사명을 잃고 있습니다.
พวกเขาคือคนนำทางที่ตาบอด
그것이 바로 뭐냐 하면 소경된 인도자요
และเป็นผู้เลี้ยงเทียมเท็จ
거짓 목자라 했습니다.
ผู้เผย พระวจนะที่แท้จริงที่พระเจ้าส่งมานั้น
하나님 보내신 선지자들은 하나님의 양들에게
ครุ่นคิดอยู่เสมอ
어떻게 하든지 바른 길을 바른 걸음 보여서
และ ทุ่มเทความ พยายามทั้งหมดในการให้ ลูกแกะของพระองค์กิน
천국으로 인도해야 되겠다고 생각하는 것이
ในลานหญ้าอย่างดี และ นำทางไปในทางที่ถูกต้อง
하나님 보내신 목자들입니다.
คือทาง ไปสวรรค์
그들의 관심은 오직 그거밖에 없습니다.
นี่คือข้อกังวลเดียวของพวกเขา ผู้เลี้ยงที่แท้จริงนั้นไม่สนใจวัตถุ
물질의 뜻이 있는 것도 아니요,
สิ่งของความมั่งคั่ง
재물의 뜻이 있는 것도 아니요,
ห รือชื่อเสียงแต่อย่างใด
명예의 뜻이 있는 것도 아닙니다.
บรรดาผู้เผยพระวจนะที่
어떻게 하면 하나님을
พระเจ้าส่งมา
바르게 알게 할까?
มักคิด ว่าเรา
어떻게 하면 하나님을 바르게 믿을 수 있도록 할까?
จะให้พวกเขารู้จัก พระเจ้าอย่างถูกต้องได้อย่างไร
어떻게 하면 진리를
เราจะทำให้พวกเขาเชื่อในพระเจ้าอย่างถูก
알게끔 할까 생각하는 것이
ต้องได้อย่างไร ให้พวกเขา เข้าใจสัจธรรมได้อย่างไร
하나님 보내신 선지자들의
นี่คือเป้าหมายและความหวังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของบรรดาผู้เผยพระวจนะที่ถูกส่ง
가장 큰 목표요 목적입니다. 가장 큰 소망이라고도 볼 수 있겠죠.
มาโดยพระเจ้า นี่คือข้อแตกต่างระหว่างผู้เผยพระวจนะที่แท้จริงกับผู้นำทางที่ตาบอด
이것이 소경된 인도자들과 다른 차이점이라고 볼 수 있겠습니다. 그러니까 늘 하나님의 말씀을 가지고
ผู้เผย พระวจนะที่แท้จริง พยายามฟื้นฟูจิตวิญญาณของเรา
우리의 영을 새롭게 만들어주고
โดยผ่านพระวจนะ
영을 깨닫게 해서
ของพระเจ้า และช่วย ให้เราตระหนักถึงสัจธรรมอย่างถูกต้อง
올바르게 해서 영원한
เพื่อนำเราไปสู่อาณาจักร
천국길까지 이끌어주고자 하는 것이
สวรรค์ที่นิรันดร์ นี่คือบทบาทหน้าที่ของผู้เลี้ยง
참 선지자들이
ที่แท้จริงครับ
하고자 하는 일입니다.